สุขีมันเสมอมันเครือเก่าครับมื้อนี้ตาชัยยายส่ายเดินทางไปที่ เหนือสุดในสยามชายแดนสามแผ่นดินทินวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าพระธาตุดอยตุง ชมความงามครับของน้องๆอาข่าในการแสดงครับ ความงดงาม สีสันแห่งดอยตุง บริเวณลาน แม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ชมความงามไปพร้อมๆกันกับท่าทางลีลา น้องๆ อาข่าอันงดงามไปกับตาชัยยายส่ายครับ เป็นการแสดงน่ารักน่ารักครับ ของน้องๆ เผ่าอาข่าพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศครับมาฝากตอนพี่น้องในช่วง หนาวครับอากาศเย็นๆครับบนดอยตุงพี่น้อง เบิ่งความงามของน้องๆพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็ให้สะออนครับในความงามเหล่านี้ครับ เป็นเส้นทางที่ เดินทางแนะนำแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับตลอดวัฒนธรรมประเพณีของตาชัยยายส่ายครับ และช่วงนี้อากาศทางฝั่งเหนือครับเย็นสบายพี่น้องเอ้ยมีโอกาสจะลืมแวะเข้าไปเยี่ยมชมความงามเหล่านี้ครับ อยู่สวนแม่ฟ้าหลวงดอยตุงพี่น้อง และขอขอบคุณทุกท่านครับว่าที่มาเป็นกำลังแรงใจและเชียร์ครับให้ตาชัยยายส่ายเรื่อยมาเด้อพี่น้องเอ้ย ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้กันนำเด้อพี่น้อง ในเส้นทางการเดินทางครับแนะนำแหล่งท่องเที่ยวต่างๆตลอดวัฒนธรรมประเพณี กิจกรรมนันทนาการครับที่ตาชัยยายส่ายจะนำเสนอสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับ เป็นการเก็บภาพครับการแสดง ของน้องๆอาข่าครับ มาฝากต้อนพี่ต้อนน้องครับ เส้นทางการเดินทางก็สะดวกสบายครับในการเดินทางมาดอยตุงครับพี่น้อง เบิ่งความน่ารักของน้องๆครับ เป็นการแสดงครับสีสัน แห่งดอยตุงพี่น้องของน้องๆอาข่า ต่อไปจะเป็นการแสดงครับของน้องๆนะครับ สั้นมัธยมพี่น้อง ของอาข่าณบริเวณสวนดอกไม้แม่ฟ้าหลวงดอยตุงจังหวัดเชียงรายครับ เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่เอามาฝาก ความงดงามของลานนะครับการแสดงครับอยู่บริเวณสวนแม่ฟ้าหลวงดอยตุงเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นการแสดงที่น่ารักมากครับพี่น้อง ต่อไปเป็นการแสดงของน้องๆมัธยมครับ ของอาคาพี่น้องเอ้ยเบิ่งความงามและลีลา ไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้อง สวยงามเหลือเกินครับลีลา การไล่รำของน้องๆอาคาในมือนี้ และขอขอบคุณน้องๆครับที่เขามาสร้างสีสันใน ลานสวนดอกไม้ครับแม่ฟ้าหลวง ดอยตุงจังหวัดเชียงรายครับ ขอขอบคุณไว้ณที่นี้เด้อครับ เป็นเส้นทางการเดินทางครับการแนะนำแหล่งท่องเที่ยวต่างๆครับของอีสานบ้านเฮาตลอดภาคเหนือนะครับที่ตาชัยยายส่ายนะครับเดินทางไปเยี่ยมชมความงดงามนะครับ และการชมการแสดงครับของน้องๆอาคาครับ งดงามเหลือเกินพี่น้องเอ้ย ชอบคลิปนี้นะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้ตาชัยยายส่ายนำเด้อ ก่อนจบคลิปนี้ครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนอีกทีนึงครับที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้ตาชัยยายส่ายเรื่อยมาครับในเส้นทางการเดินทางแนะนำแหล่งท่องเที่ยวต่างๆตลอดวัฒนธรรมประเพณี สู่สายตาพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคน จบภาพบรรยากาศความงดงามครับของน้องๆชาวอาคาบริเวณสวนดอกไม้นะครับแม่ฟ้าหลวงดอยตุงจังหวัดเชียงรายไว้เพียงเท่านี้ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สุคนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ จบภาพบรรยากาศความงดงามครับบริเวณลานสวนดอกไม้ครับแม่ฟ้าหลวงดอยตุงครับจังหวัดเชียงรายไว้เพียงเท่านี้